ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามเรื่องการอัพนักเตะนะครับ เพื่อนๆมาคอมเมนต์ว่าผมเข้าใจที่เขาถามไหม ผมเข้าใจนะครับว่าเพื่อนๆถามว่าอะไร ผมก็อธิบายให้ฟังแล้วแต่เพื่อนๆไม่เข้าใจ มาผมจะพยายามอธิบายให้เข้าใจเรื่องการอัพนักเตะนะครับ เพื่อนๆอัพนักเตะนะ ถ้าเป็นแบบทั่วไปอ่ะ สมมติว่าเพื่อนๆซื้อนักเตะที่ต้องการมาเต็มแล้ว สมมติว่าเพื่อนๆซื้อนักเตะที่ต้องการมาเต็มแล้วอ่ะ แล้วพอเราจะอัพอ่ะ มันจะกดอัพตรงนี้ใช่ไหม แต่ผมแนะนำให้กดอัพทีละสามคนนะ แต่มันจะใช้เวลานานใช้เพชรเยอะหน่อย สิ่งที่ผมแนะนำคือให้อัพทีละสามตัว อย่างเช่นมีโรนัลโด เมสซี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ เอาตัวนี้ดีกว่า กองหน้าสามตัวแล้วกัน เนย์มาร์ โรนัลโด แล้วก็เมสซี่นะครับ มันอัพไปพร้อมกันได้ เพราะว่ามันคือตำแหน่งคล้ายๆกันก็คือกองหน้านะครับ กองหน้ามีคุณสมบัติคือ speed เป็นหลัก speed ร้อยเห็นไหม speed เป็นหลัก แล้วก็ที่เหลือก็มาอัพ speed อัพตรงไหน speed อัพตรงฟิตเนสนะครับเนี่ย ตรงฟิตเนสนะ ถ้าเราจะอัพการยิงเทคนิค การล็อกหลบ การครอบครองบอลคืออัพไอเทคนิค อันนี้ฟิตเนส อันนี้เทคนิคนะครับ เพื่อนๆอ่ะหลายคนอ่ะเข้าใจอยู่แล้วแหละ แต่ผมจะมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับ คือถ้าเราอยากจะเจาะจงนักเตะที่เราอยากจะอัพอ่ะ ให้ซื้อมาละ ให้ซื้อมาทีละสามตัว แต่ตอนสร้างรหัสใหม่ๆอ่ะ มันทำยากนิดนึง เพราะว่านักเตะในทีมอ่ะ มันยังค่าพลังกันไม่เต็มใช่ไหมฮะ ค่าพลังมันยังไม่เต็ม คือพูดง่ายๆว่าในทีมเนี่ย ต้องอัพให้มันตันเกือบทุกตัว หรือทุกตัวเลยก็ได้นะ พอเราอัพตันเสร็จปุ๊บ เราก็จะบอกยังไงดีวะ สมมติว่าทีมเพื่อนๆเนี่ย อัพค่าพลังเต็มหมดแล้วนะ แล้วเราอะ stat ไม่สวยใช่ไหม พอ stat ไม่สวยเราก็ต้องไปย่อย ย่อยขายทิ้ง แล้วก็ซื้อมาใหม่ สมมติว่าโรนัลโด stat ไม่สวย เมสซี่ stat ไม่สวย เนย์มาร์ stat ไม่สวย ผมขายสามคนเนี่ยไป แล้วผมก็ไปซื้อมาใหม่ พอไปซื้อมาใหม่ปุ๊บ แล้วผมจะอัพให้มันสวยๆ ผมก็ต้องอัพฟิตเนส แล้วก็กดไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเพชรนะครับ แล้วผมก็กดอัพไปปุ๊บ สามคนเนี่ย มันก็จะได้ค่าพลังตามที่ผมต้องการ นี่คือการเจาะจงการอัพ การอัพ แบบเจาะจงอ่ะที่เราเลือกได้อ่ะ ก่อนที่เราจะอัพแบบนี้ได้คือเราต้อง อัพทั้งทีมให้เต็มก่อนไม่ต้องเสียดายครับ มันจะยากหน่อยตอนสร้าง ไอ ดี เกมใหม่ๆนะ คือเราไม่ต้องรีบซื้อนักเตะมาตัวเก่งๆที่เราต้องการไม่ต้องรีบซื้อมาคือเราอัพอะไรก็ได้อัพให้ ทีมเราเต็มก่อนพออัพทีมเต็มเสร็จปุ๊บ เราค่อยมาเจาะจง อัพทีละตัว แต่ผมแนะนำให้อัพทีละสามตัวเพราะมันจะเร็วหน่อย ฟังนะ อันนี้คือ เราอัพเต็มหมดแล้วแล้วผมจะอัพโรนัลโดเมสซี่เนย์มาร์ใหม่ผมก็ต้องขายสามตัวนี้ทิ้งก่อนแล้วผมก็ซื้อมาใหม่ พอซื้อมาใหม่แล้วปุ๊บแล้วก็มากดอัพอยากได้ speed ก็กดฟิตเนสแล้วกด ไอหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเพชรแล้วมันก็ จะได้ speed การออกตัวเร็ว การ เขาเรียกอะไรวะอดทนอ่ะ ไอวิ่งได้ทั้งเกมของเนย์มาร์คือเก้าสิบเก้านะ แล้วก็ไอข้างบนเนี่ย ที เอส ที อาร์ เนี่ยคือการกระโดดโหม่งนะ เนย์มาร์กระโดดโหม่งเจ็ดสิบเอ็ด โรนัลโดกระโดดโหม่งเก้าสิบห้าเมสซี่กระโดดโหม่งเก้าสิบเอ็ดมันจะอัพสี่บรรทัดนี้นะ พอเราอัพเทคนิคปุ๊บเทคนิคมันจะตัวนี้ เทคนิคมันจะมาขึ้นตรง control บอลการเข้าปะทะ การส่งบอลแล้วก็การ ยิงประตูยิงประตู เอส เอช โอ เนี่ย คือเมสซี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โรนัลโดเก้าสิบสี่เนย์มาร์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะนี่คือการอัพเทคนิค ส่วนกองหลังอะอัพเทคนิคมันจะขึ้นแรงปะทะเก้าสิบสามเห็นไหมส่วนฟันได้เก้าสิบสี่ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เพื่อนๆเข้าใจนะพูดง่ายๆอย่างอื่นเลยไปอัพนักเตะในทีมให้เต็มเอาตัวกากๆก่อนก็ได้ไม่ต้องเอาตัวเก่งมาก่อน เอาตัวกากๆมันจะได้อัพเต็มง่ายๆพอเราอัพเต็มทั้งทีมปุ๊บแล้วเราค่อยไปซื้อนักเตะที่เราต้องการมาอัพทีละสามตัว เทคนิคการอัพผมก็ทำคลิปไว้ให้แล้ว ไม่รู้ว่าเพื่อนๆยังจะงงอีกไหมนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละถ้ายังไม่เข้าใจอีกก็ลองคอมเมนต์มาอีกนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามมาอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจ